สำหรับการจัดงานนะคะก้าวท้าใจ 10K Thailand Championship 2025 Presented by LG นะคะในปีนี้นะคะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเป็นการรณรงค์สร้างกระแสให้กับประชาชนคนไทยได้มีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เป็นการดูแลรักษาสุขภาพก่อนที่จะเกิดการเจ็บป่วยค่ะ แล้วก็ประเด็นที่2ค่ะเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานการวิ่ง 10K ของประเทศไทยนะคะให้ได้สู่มาตรฐานสากล แล้วก็เทียบเคียงกับนานาชาติต่อไป ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันประมาณอย่างปีที่แล้วนี่ก็ประมาณ 6,200 กว่าท่านนะคะ ซึ่ง feedback กลับมาก็มีความพึงพอใจอยู่ในระดับสูงค่ะทั้งเรื่องของการจัดสถานที่ลู่วิ่งทั้งหมดที่มีความปลอดภัยอย่างสูงสุด รวมถึงเรื่องของตัวบริการทางการแพทย์ และก็เรื่องของอาหารน้ำใช้น้ำดื่มสำหรับนักวิ่งทุกคนค่ะ ที่มีความปลอดภัยสูงสุดกับ ผู้มาร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งได้รับการ feedback ตอบกลับมาอย่างดีค่ะ ในปีนี้เรา อย่างที่หนึ่งเลยก็คือกลุ่มเป้าหมายค่ะ เราเพิ่มจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ประเด็นที่2ค่ะก็จะมีแรงจูงใจให้กับผู้ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมการวิ่งของเรานะคะ โดยเฉพาะ การได้รับของรางวัลจากทางบริษัท LG นะคะ ซึ่งเดี๋ยวทาง LG อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะว่าเรามีของขวัญของรางวัลอะไรมากมายที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมของเรา กิจกรรมการวิ่งในปีนี้นะคะ เราจะจัดขึ้นในวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ ที่บริเวณ ท้องสนามหลวงนะคะ รอบๆเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สวยงามและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้กับประชาชนทุกคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็นักวิ่งทุกคนนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ที่เป็นเพื่อนนักวิ่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ร่วมกันสร้างสังคมส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อที่จะทำให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปค่ะ
สามารถติดต่อผ่านทางหลายช่องทางนะครับ ทางด้านนี้เดี๋ยวเราจะมี QR code ให้สแกน แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามายังไม่ว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์นะครับ หรือแอปหรือ Facebook เนี่ยของทางก้าวท้าใจได้